ที่วัดตลาดใหม่จังหวัดอ่างทองครับสามเณรธรรมทายาทก็ได้ประกอบพิธีเวียนพระทักษิณด้วยความงดงามนะครับ จากนั้นคณะผู้ปกครองคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญ ก็ได้ร่วมกันสนับสนุนแล้วก็ค้ำจุนพระพุทธศาสนา โดยขบวนของคณะศรัทธาสาธุชนที่มีใจอันเปี่ยมล้นไปด้วยศรัทธาได้พร้อมใจกันประกอบพิธีเวียนประทักษิณด้วยเช่นเดียวกัน โดยการที่ได้เวียนประทักษิณนี้เองนะครับ ก็เป็นการระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เป็นการให้ความเคารพในสถานที่ ซึ่งอุโบสถนั้นถือได้ว่าเป็นเขตพุทธาวาส เป็นสถานที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ในพิธีกรรมนะครับคุณผู้ชมเมื่อพระภิกษุสามเณรธรรมทายาทนะครับขออภัยนะครับเมื่อสามเณรธรรมทายาทได้เข้าสู่อุโบสถแล้ว ก็จะมีการเข้าสู่พิธีอุปสมบท ตั้งแต่การสอบถามอันตรายิกธรรมนะครับ แล้วก็จากนั้นยังได้มีโอกาสในการสวดต่างๆนะครับ เป็นการสวดยติโดยการรองรับของทางคณะสงฆ์ด้วย โครงการนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เป็นการเปิดโอกาสให้ชายไทยฝึกฝนอบรมตนเองนะครับ ตามพุทธวิธี แล้วก็จะได้เป็นสมณะแท้ สำหรับสาธุชนผู้ใจบุญนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาร่วมกันถวายการต้อนรับแด่พระภิกษุผู้บวชใหม่ จากนั้นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับแด่พระภิกษุผู้บวชใหม่ ด้วยความที่ปลื้มปิติใจในบุญกันทุกท่านด้วยครับ